สวัสดีครับ พบกับครูพิมดในเพจติวเข้าในสิบทุกเหล่าแล้วก็ช่อง YouTube CaptMod Channel นะครับ วันนี้ก็เป็นวันที่ประกาศผลภาควิชาการนะครับสำหรับ NCO นะครับในส่วนของกองทัพบกไม่ว่าจะเป็นนักเรียนในสิบทหารบกนะครับ กองหนุนติดยศสัสดีนะครับ แล้วก็ทหารอาสานะครับ ทีนี้ก็มีน้องหลายคนนะครับคอมเมนต์ในช่องว่าให้ทำคลิปการแนะนำว่าหลังจากที่ผ่านรอบวิชาการไปแล้วเนี่ยต้องทำอย่างไรบ้างนะครับ ในขั้นต้นเนี่ยเผื่อใครยังไม่ทราบนะครับ ว่าจะต้องตรวจสอบเว็บไซต์ที่ไหนนะครับ ก็เข้ามาตรงนี้ครับ ตรง เดี๋ยวพี่จะทิ้งลิงก์ในการที่ตรวจสอบผลประกาศให้นะครับ ก็คือตรง requirement นะครับ recruitment นะครับ .rta.mi.th นะครับกองคัดสรรเนาะ recruit ก็คือคัดสรรนะครับ อันนี้ก็จะเป็นประกาศผลนะครับ หน้าตาเว็บไซต์ก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ อันนี้ก็ ถ้าติ๊กข้อที่1นะครับ มันก็จะขึ้นตัวนี้นะก็จะเป็นประกาศของทางยสทบนะครับ ประกาศรายชื่อผู้สอบผ่าน ขั้นตอนที่ 1 หรือภาควิชาการนะครับ คือถ้าหากมีใครข้อสงสัยเนี่ยก็สามารถ ติดต่อสอบถามได้ที่กองคัดสรรในวันที่8ถึง11นะครับ ถ้าหากพ้นห้วงเวลานี้ก็คือถือว่าไม่มีข้อสงสัยใด ๆนะครับ โอเคครับ ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาที่ข้อที่2นะครับ บัญชีนะ สมมติว่าคลิกเข้าไปนะครับ ก็จะขึ้นบัญชีตัวนี้นะครับ เขาก็ได้ทำเป็นตัว PDF นะครับ ตั้งแต่มีทั้งหมด 287 หน้านะครับ ก็หน้าหนึ่งก็ประมาณ 21 นะครับ หารดูก็ประมาณเท่าไหร่อ่ะ ก็เยอะอยู่ครับ เราสามารถเวลาที่เราอยากจะตรวจสอบนะครับ เราสามารถดาวน์โหลดแล้วก็สามารถ search นะครับ search ว่าหมายเลขของเรา อยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าเราตรวจไม่เจอนะครับ แต่ว่าทุกคนก็คงมีหมายเลขบัตรประจำตัวสอบกันอยู่แล้วนะครับ ก็เช็คได้นะครับ ก็สนามสอบรอบ 2 อยู่ตรงไหนนะครับมาดูตรงคอลัมน์นะอันนี้ก็คือลำดับนี้จะเรียงตามบัตรสอบนะครับ ตามบัตรสอบไม่ใช่เรียงตามคะแนนนะครับ หมายเลขบัตรประชาชนนะครับ รหัส แล้วก็สนามสอบที่ไหนนะครับ ก็ที่ยสทบนะครับ แล้วก็ต้องตรวจ ATK ในห้วง 18-20 ก็คือตรวจตามสถานพยาบาลทั่วไปนะครับ วันที่สอบขั้นตอนที่ 2 ก็คือวันที่ 21 นะครับ ก็ต้องเช็คให้ดีนะครับ ว่าตัวเองสอบรอบ 2 วันไหนนะครับ นะครับ ก็อันนี้ก็จะเป็นบัญชีรายชื่อบัญชีหมายเลขแล้วกันนะครับ จะไม่ขึ้นรายชื่อนะครับหมายเลขลองไปตรวจสอบดูนะครับ ก็ เดี๋ยวจะขอดูยอดทั้งหมดนะครับ ว่ายอดทั้งหมดประมาณ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ประมาณ 6,000 เนาะ6,000นะครับค่อนข้างเยอะพอสมควรนะเพราะว่าปีนี้ก็รับเยอะนะครับ การรับรอบแรกเนี่ย recruit เข้ามาประมาณ 3 เท่านะครับ ก็ต้องไปแข่งขันอีก 3 ต่อ 1 นะครับนะ ก็ช่วงพละก็จะตั้งแต่ 21 22 ก็มีครับ 23 ก็มีนะครับ ไล่ไปนะ พี่ขอเช็คก่อน เครื่องจะช้านิดนึงนะครับ ก็ ก็ลองไปตรวจ23ก็มีนะครับคาดว่า24 25นี่ก็น่าจะมีมั้งเพราะว่า จำนวนคนเยอะนะครับจำนวนคนเยอะพอสมควร โอเคครับอันนี้คือสนามสอบ แต่ว่าก็จะเรียงไปตอนที่เราสมัครสอบรอบ2นะครับว่า เราจะสอบรอบ2ที่ไหนนะครับก็ลองไปเช็คดูนะครับโอเคนี่สำหรับเป็นบัญชีรายชื่อประกาศนะครับบัญชีหมายเลขประกาศนะครับต่อไปครับ ทีนี้ <coughs> ข้อที่3นะครับคำแนะนำแนบท้ายประกาศนะครับ อันนี้เดี๋ยวจะไปที่การสอบสมรรถนะร่างกายนะครับว่ามีเนื้อหาอย่างไรนะครับ อันนี้พอคลิกดาวน์โหลดมาแล้วนะครับ ก็ เดี๋ยวเปิดเลยแล้วกัน คำแนะนำนะครับมาดูนะครับ คำแนะนำอันนี้พี่แชร์หรือยังเนี่ยโอเคแชร์แล้วลืมไปว่าแชร์อยู่อ้าวคลิกขึ้นมา การทดสอบสมรรถนะร่างกายนะครับเป็นการสอบคัดเลือกในขั้นตอนที่2ตั้งแต่วันที่21ถึง25นะครับ พื้นที่มาดูข้อ 1.1 นะครับ พื้นที่ทดสอบร่างกายนะครับกองทัพภาคที่1 2สนามนะ สนามแรกคือยสทบนะครับ แล้วก็สนามที่2ก็คือค่าย นารายณ์ มหาราชลพบุรีนะครับ แล้วก็กองทัพภาคที่2นะครับ3สนามก็คือ ที่โคราชนะครับที่โคราช สนามเฉลิมพระเกียรติ80พรรษานะครับ แล้วก็ค่ายสรรพสิทธิประสงค์นะครับอุบลวารินนะครับ สนามสอบที่23ก็ราชภัฏอุดรนะครับทีนี้ภาค3ครับภาค3ก็ค่ายเอกานะครับพิษโลกนะครับ แล้วก็ กองพลทหารราบที่7นะครับแม่ริมเชียงใหม่นะครับภาค4ครับ ก็มณฑลทหารบกที่41นะครับนครศรีธรรมราชนะครับ42นะครับ มณฑลทหารบกที่43ทุ่งสงนะครับ43ก็ ศูนย์ฝึกอบรมตำรวจภูธรภาค9นะครับยะลานะครับ ต่อไปนะครับ 1.2 การทดสอบสมรรถนะร่างกายนะครับทำการทดสอบเรียงตามลำดับจำนวน5ท่านะครับมีท่าอะไรบ้างนะครับไปดูนะ ก็จะมีดึงข้อนะครับ ดึงข้อนี่ก็ น่าจะถ้าจำไม่ผิดน่าจะ15นะครับ15เต็มร้อยนะครับลุกนั่งนะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปวิดีโอจริงๆอ่ะพี่ทำไว้แล้วแหละแต่ว่ามันอาจจะ เนื้อหาใจความมันอาจจะยัง <coughs> ไม่ชัดนะครับเดี๋ยวพี่จะทำคลิปอีกรอบหนึ่งอันนี้เป็นการประกาศผลสอบก่อน ลุกนั่งดันพื้นนะครับท่าวิ่งนะครับท่าวิ่ง1,000 เมตรนี่อยู่ที่3นาที ถ้าจำไม่ผิด3นาที25นะครับแล้วก็มีท่าว่ายน้ำด้วยนะครับ ก็การปฏิบัติของผู้ เข้ารับการทดสอบจะต้องปฏิบัติให้ถูกต้องตามลักษณะระเบียบของทางราชการและคณะกรรมการกำหนดนะครับ อ๋อนี่ไงเกณฑ์อ่ะอันนี้ก็ชี้แจงไปเลยแล้วกันนะครับ ดึงข้อไม่จำกัดเวลานะครับ ต้องดึงข้อได้ไม่น้อยกว่า1ครั้งนะครับ ไม่น้อยกว่า1ครั้งแสดงว่า10ครั้งก็เต็มใช่ไหมอ๋อแสดงว่าอันนี้ก็ทำแค่10ครั้งนะครับลุกนั่งภายใน30วิลุกนั่งต้องไม่น้อยกว่า10ครั้ง18คะแนนนะครับอันนี้คือเกณฑ์ต่ำสุดเลย ดันพื้นใน2นาทีต้องไม่น้อยกว่า10ครั้ง20คะแนนนะครับสถานีวิ่ง1,000 เมตรต้องใช้เวลาไม่เกิน5นาที5วินะครับเนี่ยเกณฑ์คืออันนี้คือมันเกณฑ์ต่ำสุดนะครับนี่คือเกณฑ์ต่ำสุดเพราะว่าทุกสถานีก็100 100 100 100หมดเลยนะครับ ทีนี้ว่ายน้ำนะครับ25 เมตรไม่จำกัดเวลาไม่มีคะแนน ขั้นต่ำเป็นการวัดว่าผ่านหรือไม่ผ่านเท่านั้นนะครับ โอเค ก็คือยังไงก็ได้ครับประคองให้ถึงขอบสระนะครับ จะดำน้ำจะท่าหมาอะไรก็ได้ครับได้หมดนะครับขอเพียงแต่ให้ผ่านเฉยๆนะครับแต่ว่าไอ้4สถานีด้านบนเนี่ยมีคะแนนนะครับ โอเค หากผู้เข้ารับการทดสอบไม่ผ่านตามเงื่อนไขหรือเกณฑ์ขั้นต่ำสถานีใดสถานีหนึ่งนะครับก็คือว่า น่าจะขาดคุณสมบัติไปเลยนะครับกรณีที่การทดสอบรวม ของผู้เข้ารับการทดสอบต่ำกว่า 50% ของคะแนนรวมทั้งหมด นะครับคะแนนรวมทั้งหมดคิดเป็น400คะแนนถูกไหมเพราะมี4สถานีแล้วก็ว่ายน้ำไม่คิดนะครับคิดเป็น 100% ถ้าขาดคุณสมบัติการ ก็คือถือว่าขาดนะครับก็คือไม่ถึง 50% เนี่ยก็ถือว่าไม่ผ่านนะครับ ต่อไปข้อ 1.3 การปฏิบัติประจำวันนะครับให้ผู้เข้ารับการทดสอบนะครับตรวจสอบวันเวลานะตี 5นี้ต้องไปรายงานตัวแล้วนะครับตี 5:30รับฟังคำชี้แจงนะครับ6 โมงเริ่มเคลื่อนย้ายประจำสถานีชุดแรกนะครับ6 โมงครึ่งก็คือเริ่มทดสอบนะครับ ก็คล้ายๆกันตอนนั้นที่ไปส่ง น้องทรนะครับทดสอบพละ6 โมงครึ่งเหมือนกันนะครับ การแต่งกายนะครับผู้เข้ารับการทดสอบก็คือแต่งกาย เสื้อกีฬาแขนสั้นห้ามสวมเสื้อแขนยาวหรือแขนกุดนะครับแขนสั้นนะ กางเกงกีฬาขาสั้นสวมถุงเท้าด้วยนะครับรองเท้ากีฬาให้เรียบร้อยนะครับสุภาพสีสุภาพ เตรียมเอกสารบัตรสอบบัตรประจำตัวประชาชนนะครับสำหรับทหารกองประจำการถ้าไม่มีบัตรประจำตัวประชาชนก็ให้นำบัตรทหารมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่นะครับ เกณฑ์การทดสอบก็อยู่ในช่วงของ18ถึง30ใช่ไหมนะครับแล้วแต่อายุนะครับอ่ะนี่คือเกณฑ์นะครับนี่คือเกณฑ์ดึงข้อนะครับอ๋อ ดึงข้อไม่ต่ำกว่านี่ไงอันนี้คือหลุด คือไม่ขึ้นนี่คือไม่ได้เลยนะครับแต่ว่าเต็มนี้ก็คือ15ครั้งเห็นไหมครับตามนี้เลยนะครับ14ก็92นะครับตามนี้เลยนะครับปกติก็ดึงก็จะอยู่ที่ประมาณ10 10ก็66เองเห็นไหมเด็กบางคนดึงได้แค่10 10นี่ถือว่าเยอะแล้วนะครับแต่เกณฑ์แม็กก็คือต้อง15นะครับ โอเคก็โหดเหมือนกันนะครับดึงข้อนะ ลุกนั่งนะครับ ลุกนั่งเนี่ยถ้า36ครั้งใน2นาทีเนี่ยจะได้95นะครับ ก็แสดงว่า38เต็ม100เห็นไหมก็จะตามนี้เลยครับใน2นาทีนะ120วินะครับ ดันพื้นในเวลา2นาทีนะครับเต็ม100อยู่ที่เท่าไหร่ บ้าไปแล้วเต็มร้อยอยู่ที่84ครั้ง โหดมากครับเต็มร้อยอยู่ที่84ครั้งนะครับ โอ้โหยังโหด นะครับไปดูนะ สถานีวิ่งครับสถานีวิ่ง1,000 เมตรนะครับก็ โอ้โหไม่ค่อยเห็นนะ3 นาที 25เนี่ยพี่จับเด็กนี่ ต้อง3 นาทีครึ่งนะครับมีอยู่มีคนหนึ่งแต่ว่าอันนั้นเป็น800 เมตร โอ้ขนาด800 เมตรยังได้3 นาที 15นี่คือนักวิ่งของพี่แล้วนะอันนี้ก็ค่อนข้างโหดเหมือนกันครับวิ่งนะครับ ว่ายน้ำผ่านไม่ผ่านแค่นั้นเองนะครับ25 เมตรนะครับโอเคนะครับ ตามนี้เลย นะครับก็เดี๋ยวการตรวจสอบประวัติอาชญากรรมต่อนะครับเดี๋ยว อันนี้เดี๋ยวจะมาทำใน EP ต่อไปแล้วกันนะครับโอเค EP นี้ก็คงไว้แค่นี้ก่อนนะครับสรุปนะสรุปก็คือนะครับประกาศผลรอบแรกนะมีคำสั่งออกมาให้ประกาศผลรอบแรกนะครับ ประกาศผลภาควิชาการนะครับก็ประมาณ 6,000 นายนะครับประกาศเสร็จแล้วทำไงต่อก็มาดูที่คำแนบประกาศนะครับสอบสมรรถนะร่างกายเกณฑ์เป็นอย่างไรก็อธิบายไปแล้วนะครับโดยเดี๋ยวตรวจสอบประวัติอาชญากรรมสอบสัมภาษณ์ตรวจโรคอะไรเดี๋ยวพี่จะมาทำใน EP ต่อไปนะครับโอเคครับสำหรับวันนี้ก็คงเพียงพอแต่เท่านี้ก่อนใครมีข้อคำถามอะไรก็สามารถคอมเมนต์ใต้คลิปได้เลยนะครับโอเคครับสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับสวัสดีครับ